ครับเอาใหม่ พร้อมนะ
พี่คะพูดถึงกิจกรรมที่น่าสนใจของงานนี้ค่ะแล้วเรามีการจัดเพื่อวัตถุประสงค์อะไรบ้าง
ค่ะก็ในการจัดงานครั้งนี้นะคะก็เพื่อที่จะช่วยส่งเสริมถึงความภาคภูมิใจที่จะรักษาตัวมรดกแล้วก็อัตลักษณ์แล้วก็มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่นแต่ละพื้นถิ่นนะคะที่มีความแตกต่างแล้วก็ไม่เหมือนกันค่ะซึ่งตัวในงานเองเนี่ยค่ะก็จะมีกิจกรรม1จังหวัด1เมนูเชิดชูอาหารถิ่นด้วยนะคะซึ่งมีการสาธิตในการทำรวมไปถึงก็จะมีการแสดงนะคะไม่ว่าจะเป็นจาก ศิลปินแห่งชาติแล้วก็ศิลปินค่ะศิลปินพื้นบ้านศิลปินแห่งชาติรวมไปถึงกับศิลปินที่ดังๆมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นการแสดงลูกทุ่งลูกกรุงนะคะรวมไปถึงการมี การแสดงโนราด้วยนะคะแล้วก็จะมีนิทรรศการที่ ขึ้นทะเบียนรายการมรดก วัฒนธรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้งหรือว่าจะเป็นเคบายาค่ะก็ในการจัดงานครั้งนี้ค่ะก็จะจัดอยู่ระหว่างวันที่ 20 ถึง 22 กันยานะคะที่พาราไดซ์พาร์คนะคะซึ่งจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 22 เนี่ยเริ่มตั้งแต่ 10:30 นจนถึง 2 ทุ่มนะคะ 3 วันค่ะ
กิจกรรมครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการประกาศปีที่2แล้วความพิเศษของปีนี้คืออะไร
อย่างที่บอกนะคะนอกจากจะมีการ ส่ง รายการอาหารแต่ละจังหวัดซึ่งมีทั้ง 76 จังหวัดรวมกรุงเทพด้วยนะคะก็จะมีการแสดงมากมายเลยค่ะทั้ง 3 วันก็มีการแสดงจากศิลปินแห่งชาตินะคะอย่างที่บอกแล้วก็จะมีการแสดงจากศิลปินพื้นบ้านมีนายโย่งที่เป็นศิลปินแห่งชาติที่ได้รับสำหรับปีนี้ด้วยนะคะก็คงจะได้รับความสนุกสนานแล้วก็ได้ดูความเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์แต่ของแต่ละศิลปินแล้วก็ความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่นด้วยค่ะ
ค่ะขออนุญาตถามตรงนี้ค่ะที่รับตำแหน่งก็เหมือนเป็นครั้งที่สองเป็นสมัยที่สองแล้ว
ค่
ขอให้ความยิ
นะคะ
ะ
นดีก่อน
แสดงความยินดีด้วยอันดับแรกค่ะแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
ถึงเรื่องการขับเคลื่อนนโยบายแล้วกันค่ะเป็นตามธรรมเนียมที่จะต้องเข้ามา
อือฮึ
ดำรงตำแหน่งคราวนี้ค่ะเราจะมีการขับเคลื่อนการดำเนินงานนโยบาย
ค่ะ ค่ะจริงๆทางกระทรวงเองนะคะก็มีส่วนในการขับเคลื่อนนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของนโยบายของทางรัฐบาลในครั้งนี้อยู่แล้วนะคะซึ่งก็มีทั้งส่งเสริมและบูรณาการร่วมกันกับกระทรวงอื่นด้วยแล้วก็ขับเคลื่อนในกระทรวงตัวเองด้วยอย่างที่เรียนแจ้งไปอะค่ะอยากที่จะให้ทางกระทรวงวัฒนธรรมเองเนี่ยมีส่วนในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วย เป็นทั้งกระทรวงเศรษฐกิจกึ่งสังคมด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วในการใช้อัตลักษณ์ของแต่ละพื้นถิ่นเนี่ยเข้ามาพัฒนาแล้วก็มาทำให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนก็เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็คิดว่าทางกระทรวงจะช่วยส่งเสริมในส่วนนี้ได้แล้วก็ยังพยายามที่จะส่งเสริมให้แต่ละพื้นที่ค่ะสามารถขึ้นทะเบียน เป็นแหล่งขึ้นทะเบียนของยูเนสโกได้คือล่าสุดเนี่ยเมื่อสักไม่กี่สัปดาห์ก่อนก็เพิ่งไปนครศรีธรรมราชมาก็คิดว่าเอกสารอะไรก็ยังอยู่ ในช่วงที่ยังทำงานได้ตามเป้าหมายค่ะก็ยังอยากจะขับเคลื่อนอย่างนั้นต่อไป
เป็นสมัยที่สองแล้วค่ะอันนี้คิดว่าอยากก็คือถือว่าขับเคลื่อนงานเดิมด้วยแล้วก็เน้นอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ค่ะก็ส่วนนี้ก็มองว่างานเดิมคือเป็นสมัยที่สองที่สมัยแรกผ่านไปแป๊บเดียวเนาะ <laughs> ก็ยังอยากจะขับเคลื่อนนโยบายที่ได้มอบไว้ให้กับทางกระทรวงค่ะแล้วก็อย่างที่เห็นค่ะทุกคนก็พร้อมที่จะทำงานร่วมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านปลัดเองท่านอธิบดีซึ่งในกระทรวงเราเนี่ยก็พร้อมจะช่วยเหลือแล้วก็ขับเคลื่อนกันให้เป็นไปตามเป้าที่เราได้วางไว้ค่ะ
มันมีส่วนอะไรพิเศษไหมคะ
ยังไม่มีค่ะแต่คิดว่าในส่วนเรื่องนี้ก็ในส่วนของการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ค่ะจะต้องมีการทำงานที่ต่อเนื่องแล้วก็อาจจะคาบเกี่ยวกับแต่ละภาคส่วนซึ่งตรงนี้ก็พยายามที่ทำให้ดีที่สุดค่ะในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมก็เป็นหนึ่งในกระทรวงที่เป็นกระทรวงขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ
จะมีการมอบนโยบายใหม่หรือว่าอะไรไหมคะ
มีค่ะมีค่ะ
วัน อาทิตย์ที่สอง
ค่ะวันที่2ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าจะ
2 เดือนหน้า
ใช่ค่ะ ค่ะหลักๆของเราก็จะขับเคลื่อนตัวที่เคยประกาศไปแล้วก็ที่เคยคุยกับทางกระทรวงไปอะค่ะเพราะว่าเดิมก็ทำงานมาได้ไม่นานมากนักก็จะพยายามทำให้ครบทุกมิติอะไม่ว่าจะเป็นในส่วนที่ ในส่วนที่ผลักดันทั้งเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เองแล้วก็ในส่วนอื่นๆในส่วนของด้านศิลปะอะไรเงี้ยค่ะก็พยายามจะทำให้ครบทุกมิติ
รัฐมนตรีถามเรื่องปปชหน่อย
ค่ะ
เห็นมันมีข่าวทางออนไลน์ว่าเกี่ยวกับ
ค่ะ
อดีตปลัดเลย
ค่ะ
ได้รับรายงานมา
ก็ได้คุยกันบ้างค่ะแต่ว่าอยากจะคุยรายละเอียดให้ชัดเจนมากกว่านี้แล้วเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบค่ะเพราะว่าเพิ่งคุยกัน
ปปชส่งมาอย่าง
ยัง
ตอนนี้ยังไม่ได้รับแต่ว่าก็อ่านตามข่าวเหมือนกันค่ะเพราะว่าเดี๋ยวขอคุยกันก่อน
เนาะ
ค่ะ
ครับ
ท่านเชิญชวนมาร่วมงานนี้ที่ไหนใกล้
อ๋อได้ค่ะก็ค่ะขอเชิญชวนทุกๆท่านนะคะให้มาร่วมงานไทยฟุ้งปรุงไทย วันที่ 20 ถึง 22 กันยายนนี้นะคะก็ที่ Paradise Park ค่ะก็อยากเชิญชวนทุกท่านให้มามีทั้งการโชว์เรื่องอาหารของแต่ละจังหวัดนะคะรวมไปถึงการแสดง หลากหลายมากไม่ว่าจะเพลงลูกกรุงลูกทุ่งจากศิลปินแห่งชาติแล้วก็ศิลปินที่โด่งดังของไทยนะคะเชิญชวนทุกท่านมาร่วมงานครั้งนี้ค่ะ
รัฐมนตรีค่ะขอ